สวัสดีครับวันนี้ก็เป็นคลิปนะฮะการพยากรณ์นะ bitcoin นะฮะด้วยกราฟสถิติ แล้วก็โหราศาสตร์นะเป็นศาสตร์พยากรณ์ เราจะมาดูนะฮะว่ากราฟสถิตินะที่เราเห็นอยู่ข้างหน้านี้นะกับโหราศาสตร์มันตรงกันไหม แล้วจะเป็นหลักประกันนะความเชื่อหรือการคาดการณ์ในอนาคตได้ไหมนะฮะประเด็นสำคัญที่สุดก็คือบางทีเนี่ยเราเห็นกราฟในอดีตเราก็บอกว่ามันอาจจะเป็นอดีตนะอนาคตอาจจะไม่ใช่อย่างนี้ก็ได้นะ แล้วก็แล้วก็ไม่แน่นะฮะว่า bitcoin นี้จะไปต่อหรือพอแค่นี้ อันนี้ก็เป็นความกังขานะฮะเขาเรียกว่าความสงสัยลังเลสงสัยไอ้การกำจัดความลังเลสงสัยเนี่ยบางคนก็กำจัดด้วยวิทยาศาสตร์นะ ใช้ข่าวใช้อะไรอย่างเงี้ยมาประกอบ แต่ถึงอย่างนั้นเนี่ยนะปากคนมันก็เปลี่ยนกันได้นะ เมื่อวานพูดอย่างวันนี้พูดอย่างหนึ่งฉะนั้นแล้วเนี่ย ข่าวบางทีก็เป็นการปั่นกระแสด้วย บุคคลที่กุมอำนาจนะ ไม่ว่าจะเป็นการออกกฎหมายอะไรพวกนี้ฉะนั้นกราฟสถิติก็เป็นส่วนหนึ่งที่จะมาเป็นหลักประกันความเชื่อนะอีกอันหนึ่งก็เป็นการพยากรณ์นะการพยากรณ์เราก็จะมาดูว่าทั้งศาสตร์สถิตินะกราฟสถิติที่ท่านเห็นอยู่ข้างหน้าเนี่ยกับการเอาวิชาโหรมาพยากรณ์เนี่ยร่วมกันเนี่ยนะ ก็เป็นการอ่าเขาเรียกว่าไงกาวตัวเองนะฮะเป็นการกาวตัวเองอันนี้เป็นภาษาของชาวคริปโตเนียนนะ เรามาดูนะฮะจริงๆตัว bitcoin เองเนี่ยตั้งแต่เขาเกิดมาเนี่ยก็มีทั้ง bear market นะ bull market นะเป็นช่วง pre-bull ที่ผมมักจะเรียกว่าช่วงประคับประคองอ่ะบางคนก็บอกว่าช่วงประคับประคองเขาเรียก pre-bull นะอีกช่วงหนึ่งก็จะเป็นช่วง bull market bull market นี่มีสองช่วงด้วยกันนะก็เป็นช่วงปีแรกกับปีที่สองซึ่งปีที่สองมีความสำคัญมากเพราะว่าราคามันจะดีดไปไกลมากเลย ฉะนั้นแล้วเนี่ยก็มีการคาดการณ์ในทางในทางข่าวนะว่าในช่วงนี้เนี่ยเป็นช่วงที่เอ่อออกกฎหมายนะเป็นช่วงที่บรรดา BlackRock นะมันเป็นช่วง จีนเป็นช่วงประเทศมหาอำนาจต่างๆเนี่ยจะเข้าสู่ตลาดก็เป็นการกดราคาขึ้นขึ้นลงลงในลักษณะ bear market เอ้ pre-bull นะส่วนขาลงเนี่ยมันเป็นช่วงโจมตีก็จะมีเหตุการณ์แต่ละครั้งเนี่ยซึ่งไปย้อนอดีตดูก็อาจจะเป็นเรื่องการคว่ำบาตรการแบนการบังคับใช้กฎหมายแต่ในปี สองพันยี่สิบสองเนี่ยเป็นการโจมตีเริ่มต้นจาก การโจมตีลูน่านะฮะลูน่า Terraform Labs หลังจากนั้นมาก็เทขายกันรัวรัวรัวลงมานะวิกฤตยูเครนนะวิกฤตเงินเฟ้อนะต่างๆก็สะสมกันอยู่ในปีหนึ่งคือปี สองพันยี่สิบสอง พอหลังปี สองพันยี่สิบสอง มาปี สองพันยี่สิบสาม ราคาดีดขึ้น นะเพราะการโจมตี stablecoin ฉะนั้นแล้วเนี่ยก็มีการถ่ายเททรัพย์สินจาก stablecoin ตัวหนึ่งมาสู่ทรัพย์สิน ไม่ว่าจะเป็น bitcoin ก็ดี บี เอ็น บี ก็ดีก็มีการขึ้นลงขึ้นลง ยึกยึกหยักหยักประคับประคองนะ ดีดขึ้นไปชนที่เพดาน สามหมื่น แล้วก็ตกกลับลงมา อันนี้ก็เป็นช่วงประคับประคองที่ผ่านมา ซึ่งนะฮะกราฟทางเทคนิคเกิดขึ้นมา สาม ครั้งแล้วนะสามครั้ง หนึ่ง สอง สามนะนี่เป็นครั้งที่สี่ ฉะนั้นนี่ก็บางคนถ้าดูกราฟตรงนี้ก็อาจจะเออนะฮะมีความน่าเชื่อถือนะเพราะว่าอะไร เพราะว่าทรงมันก็เหมือนกันนะเป็น pattern เหมือนกันถึง สาม ครั้ง แล้วครั้งที่สี่ล่ะ บางคนก็เริ่มยึกยักแล้วว่า สี่ จะเป็นอย่างนี้ไหมนะจะไปต่อหรือพอแค่นี้ใช่ไหมฮะ อันนี้ก็เป็นสิ่งที่เรากำลังกังขาอยู่ ซึ่งบางคนอาจจะไปหาวิธีการหาข้อมูลหาข่าวสารเนี่ยมากบ มากบความลังเลสงสัยตรงนี้นะเราก็จะใช้วิชาโหรนี่แหละเอามากบนะฮะความลังเลสงสัยตรงนี้ด้วยนะอันนี้ก็เป็นสาระในคลิปนี้ เรามาดูในอดีตนะฮะในอดีตที่ผ่านมาเนี่ยตัว Bitcoin เองเนี่ยจะมีช่วงนะฮะ bear market นะหรือช่วงขาลงอยู่หนึ่งปี ก็จะเป็นอย่างนี้เป็น pattern มาแล้วสี่ครั้ง ฉะนั้นการเรียนรู้อย่างนี้เนี่ยมันก็เหมือนรู้แล้วจำนะการลงทุนเนี่ยบางทีเราเลือกที่จะลงทุนระยะยาวเนี่ยเราก็ต้องมีการคาดการณ์ในระยะสี่ปีถึงห้าปี ฉะนั้นเนี่ยทุกๆขาลงเนี่ยคือช่วงเก็บของนะบางคนก็เก็บทันนะในราคาช่วงที่มันลงมาต่ำนะแต่บางคนก็เก็บไม่ทัน มันก็จะเป็น pattern อย่างนี้ไปเรื่อยๆ นี่คือสิ่งที่เป็นอดีต อดีตจะวัดอนาคตได้ไหมเอาดูต่อไปนะ อันนี้เป็นอดีตในการขึ้นที่แบบสร้าง new high หลังจาก halving ในทุกๆ ครั้ง ถ้าเห็นกราฟนี้เนี่ยผมก็นึกถึงชิบะนะนึกถึงลูน่าที่ทำทรงกราฟเป็น pattern ในลักษณะมุมฉากนะแบบนี้ในทุกๆ ครั้งเนี่ยเราจะเห็นก่อนที่ราคาจะดีดขึ้นสูงเนี่ยภายหลังจากมี wave ที่หนึ่งนะก็คือ wave ชายธงเนี่ยหลังจากนั้นมาเนี่ยจะใช้เวลาลากยาวอยู่พักสั้นๆนะพอหลังจากนั้นมาถึงจะขึ้นราคาถึงจะดีดขึ้นเป็น pattern อย่างนี้ ซึ่งเคยเกิดขึ้นมาแล้วสาม สามครั้งนะ ครั้งแรกระหว่างในปี สองพันสิบเอ็ด ถึง สองพันสิบสาม นะครั้งที่สองนะเกิดขึ้นในปี สองพันสิบสี่ ถึง สองพันสิบเจ็ด ครั้งที่สาม ปี สองพันสิบแปด ถึง สองพันยี่สิบเอ็ด ฉะนั้นนี่คือ pattern ที่มันทำทุกๆ ครั้งซ้ำกันมา สาม ครั้งแล้วนะถ้าเกิดเราย้อนอดีตครั้งนี้ก็จะเป็นครั้งที่สี่ไหมนะอันนี้อันนี้ก็เป็น pattern นะที่จะเกิดขึ้นหลังจากปี สองพันยี่สิบสอง ถึง สองพันยี่สิบห้า หลังจากทำ halving แล้วราคาจะดีดขึ้น new high แบบนี้เสมอ นี่เป็น สาม ครั้งแล้วนะ แต่ผมกลับมองว่าเนี่ยมันเหมือนกราฟของอะไร กราฟของชิบะเห็นไหมถ้าเกิดเราดูกราฟปี สองพันสิบแปด ถึง สองพันยี่สิบเอ็ด เนี่ยกราฟเหมือนชิบะเด้เลย นะฮะแล้วกราฟปี สองพันสิบสี่ ถึง สองพันสิบเจ็ด เนี่ยกราฟเหมือนลูน่าถ้าคุณไปเอาลูน่านะมาเทียบเนี่ยมันจะคล้ายกัน ไอ้ส่วนกราฟของปี สองพันสิบแปด ถึง สองพันยี่สิบเอ็ด เนี่ยกราฟจะเหมือน Dogecoin ฉะนั้นหลังจากนี้เนี่ยเราไม่รู้ว่าแพลตฟอร์มนะ X นะหรือ Twitter เดิมเนี่ยจะใช้นะสกุลเงิน Dogecoin เนี่ยมาเป็นสกุลเงินประจำแพลตฟอร์มนี้หรือเปล่า หลังจากนั้น นะราคาอาจจะดีดขึ้นในช่วง wave นี้ wave แรก หลังจากนั้นก็ไปทำหลัง halving อะนะฮะอ่าราคาก็ดีดขึ้น อันนี้ก็เป็น pattern ที่เราเห็นแล้วเราเออมันก็เป็น pattern เดิมๆนะ ฉะนั้นเราจะกังวลอะไรเนาะ อีกอันนึงก็เป็น pattern กราฟระยะสั้นนะ ซึ่งเขาก็มองว่าตอนนี้เนี่ยทรงมันทำลักษณะนะฮะ เออเขาเรียกตัว M นะ แล้วมีโอกาสที่จะดีดขึ้นในลักษณะนี้ อันนี้ก็เป็น pattern อีกอันนึงเป็นการเอาบิตคอยมาเปรียบเทียบกับ Amazon แล้วก็ดาวโจนส์เขาก็บอกว่าเนี่ยกราฟมันก็ทำทรงในลักษณะเหมือนกันนะ แล้วบิตคอยล่ะ หลังจากนี้จะเป็นทรงแบบแบบ Amazon หรือดาวโจนส์ไหม เพราะว่าเขาก็ทำทรงคล้ายกันเดะเลยนะฮะเนี่ยเราเห็นเราก็จะเหมือนคล้ายๆกันนะ อันนี้ก็เป็นการเปรียบเทียบ อีกอันนึงก็เป็นทางเทคนิคนะฮะที่เป็นการเปรียบเทียบในทุกๆ ปีที่มีเส้น นะเขาเส้น อี เอ็ม เอ เนี่ยมันมาตัดกัน ซึ่งตอนนี้ในปี สองพันยี่สิบสาม เนี่ยเส้นนี้กลับมาตัดกันอีกครั้งหนึ่งนะฮะแต่ว่าในช่วงที่มันลงในปี สองพันยี่สิบ เนี่ยมันเกิดจากโควิดเนี่ย แล้วมันก็ขึ้นใหญ่เลยนะจากโควิดเนี่ยแล้วมันก็ขึ้นใหญ่เลย ฉะนั้นแล้วเนี่ยวิกฤตตรงนี้เนี่ยมันจะเป็นเขาเรียกว่าวิกฤตการณ์ที่ใหญ่โตนะฮะคนจะเทขายทรัพย์สินเสี่ยงนะไปซื้อทรัพย์สิน แต่หลังจากนั้นราคากลับขึ้นนะกลับสวนทางขึ้นมา อันนี้ก็เป็นอีกอันหนึ่งซึ่งเป็น pattern เหมือนกัน นะเรามาดูต่อนะฮะอันนี้ก็เป็น pattern ในลักษณะขาลงนะขาลงในช่วงปี สองพันสิบเจ็ด นะปี สองพันสิบแปด สิบเก้า ปี สองพันยี่สิบ และลงในปี สองพันยี่สิบสอง เข้าปี สองพันยี่สิบสาม กราฟทำในลักษณะที่เป็นการประคับประคองฉากขึ้นไป ก็ต้องลุ้นกันหลังจากนี้นะฮะว่าตัว เซก เองหรือกลต.สหรัฐอเมริกาเองเนี่ยจะอนุมัตินะฮะ spot นะบิตคอยให้กับ BlackRock หรือไม่ ถ้าอนุมัตินะหลังจากนั้นมาจะเป็นสึนามิครั้งใหญ่นะในตลาดคริปโต อันนี้จะทำให้เม็ดเงินจากกองทุนต่างๆเข้ามานะอันนี้ อันนี้ก็เป็นกราฟนะฮะที่เราเปรียบเทียบทั้งทางเทคนิคและทางโหราศาสตร์ที่เราเอามาใส่ไว้ เป็นช่วงเวลาที่ดาวโคจรมาต้องกันในดวงของบิตคอยนะฮะในช่วงที่เกิด wave ปี สองพันสิบแปด นี้นะฮะดาวพฤหัสต้องอาทิตย์นะหลังจาก ดาวดาวเสาร์นะเสาร์ต้องราหูเนี่ยแล้วเดินหน้าเนี่ยนะฮะต้องกันเนี่ยราคาจะประคับประคองอยู่ช่วงหนึ่งนะนี่จะเป็นช่วงหนึ่งฉะนั้นเนี่ยดาวมาชนกันเนี่ยมันไม่ได้ขึ้นเลยนะมันจะมีอยู่ช่วงประคับประคองเนี่ยเป็นแบบแบบลักษณะนี้มันก็เหมือนตอนนี้ดาวพฤหัสเข้าเนี่ยเป็นช่วงประคับประคองเนี่ยมันจะมีการประคับประคองกันแบบนี้นะฮะหลังจากนั้นมาเนี่ยมันจะเป็นบล็อกนี้ไหมคือบล็อกนี้มันจะถูกยกมาเป็นบล็อกนี้ไหมนะอันนี้ก็เป็นการพยากรณ์โดยเปรียบเทียบนะฮะการขึ้นลงกราฟบวกนะฮะทางโหราศาสตร์พอราหูเข้าใช่ไหมฮะราหูต้องอาทิตย์นะราคาก็ดิ่งลงซึ่งในปี สองพั พันห้าร้อยห้าสิบหก นะราหูก็เข้าในตำแหน่งที่ตรงกันข้ามกัน ราคาก็ลงเหมือนกันฮะ ลงยาวจนถึงปี สองพันสิบสี่ นะ แล้วหลังจากนั้นเนี่ยปี เอ่อ สองห้าหกแปดหกเก้า เอ่อ สองห้าห้าแปดห้าเก้า เนี่ยก็ขึ้นอีกครั้งหนึ่งหรือปี สองพันสิบห้า สองพันสิบหก ฉะนั้นแล้วเนี่ยเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นซ้ำไปซ้ำมานะ อันนี้ก็เป็นตัวอย่าง เรามาดูนะฮะ วันเกิดของ Bitcoin เนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยบางคนก็บอกว่าทำไมไม่ใช้ Genesis Block นะ จริงๆวันเกิดของ Bitcoin เนี่ย เท่าที่ดูมานะจะใช้วันเกิดที่มีการเผยแพร่หรือตีพิมพ์ white paper ก็เหมือนการจดทะเบียนหุ้นส่วนบริษัทที่กรมธุรกิจการค้ากระทรวงพาณิชย์นั่นแหละ ฉะนั้นเนี่ยวันที่ สามสิบเอ็ด ตุลา สองห้าห้าหนึ่งเนี่ยนะก็ถือเป็นวันเกิดของ Bitcoin ก็คือวันฮาโลวีนนะเราพยากรณ์ออกมาเนี่ยดวงตั้งหลักตั้งฐานก็จะประมาณนี้นะฮะซึ่งตัว Bitcoin เองเนี่ยเคยทำทรงในลักษณะที่เป็น pattern อ่ะเราเอา pattern มาดูนะ Bitcoin เนี่ยเคยลงนะในช่วงปี สองพันสิบเอ็ด ใช่ไหมแล้วขึ้นนะแล้วขึ้นในปีถัดๆไปใช่ไหมเราจะเห็นว่ามันขึ้นในปีถัดๆไป สองพันสิบเอ็ด สองพันสิบสอง สองพันสิบสาม นะการขึ้นในครั้งนี้เนี่ยเรามาดูนะฮะว่า พอมันลงเนี่ยพอมันขึ้นแล้วใช่ไหมฮะขึ้นนะพอมันขึ้นแล้วนะปี สองพันสิบสาม เนี่ยราคามาลงในปี สองพันสิบสี่ ก็เพราะราหูทับ ตอนนี้ราหูมาเล็งใช่ไหมฮะเราจะย้อนดูว่าในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก นะ ราหูมันก็เคยทับอยู่ในตำแหน่งเดียวกันอีกเนี่ย การลงของมันนะการลงของมันในช่วงนี้หลังจากมันขึ้นใหญ่นะแล้วมันก็ลงปี สองพันสิบ เอ่อ สองพันสิบสี่ นะก็คือปีต่อปีระหว่างปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ถึงปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด เราก็ผูกเดือนธันวา เนี่ยราหูทับ ฉะนั้นเนี่ยการขึ้นถ้ามันได้ขึ้นแล้วนะเวลามันลงเนี่ยเราต้องระวังแต่หลังจากนั้นมาเนี่ยนะฮะพอราหูทับอาทิตย์ตรงนี้ใช่ไหมฮะราหูเนี่ยจะย้ายเข้ามาอยู่ในเรือนราศีกันอยู่ช่วงหนึ่งเป็นช่วงประคับประคองเราก็จะเห็นการประคับประคองนะระหว่างหลังปี สองพันสิบสี่ เนี่ยก็จะเป็นการประคับประคองปี สองพัน สิบห้า หลังจากนั้นนะฮะในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า หรือปีคศ สองศูนย์หนึ่งหก นะเราก็ย้อนนะฮะไปปี ห้าเก้า เนี่ย ตัวราหูเองนะฮะโคจรมาโดนเสาตรงนี้คู่มิตรเห็นไหมเสาโดนราหูคู่มิตรนะฮะก็ทำให้เกิดนะฮะ พีบูนะแล้วก็เกิดนะฮะ เว็บแรกนะเขาเรียกว่าเว็บใหญ่ในปี สองพันสิบหก นะเข้าปี สองพันสิบเจ็ด เห็นไหมฮะฉะนั้นแล้วเนี่ย เกณฑ์การพยากรณ์เนี่ยราหูทับอาทิตย์นี่ลงนะราหูโดนเสาเนี่ยขึ้นนะฮะแล้วราหูเนี่ยก็กลับมาโดนอาทิตย์อีกครั้งหนึ่งนะ อ่ากลับมาโดนอาทิตย์อีกครั้งหนึ่งแต่ในเวลาเดียวกันเนี่ยนะฮะมันก็มีดาวเสาร์ดวงนี้นะเลขเจ็ดวงนอกนี่โคจรมาโดนราหูตรงนี้ทำให้เกิดนะฮะเว็บปี สองพั พันยี่สิบเอ็ด นะเราลองย้อนนะย้อนไปปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม นะที่เสา นะโคจรมาโดน ราหูตรงนี้เห็นไหมฮะนี่เสาโดนราหูตรงนี้ ทำให้เกิดเว็บปี สองพันยี่สิบ ถึง สองพันยี่สิบเอ็ด อันนี้เป็นขาขึ้นนะเป็นขาขึ้นอ่าเป็นขาขึ้นหลังจากนั้นมาเนี่ยนะฮะราหูตัวนี้นี่เลขแปดตัวนี้กลับมาอยู่ในตำแหน่งที่เล็งอีกครั้งที่แล้วเนี่ยราหูทับใช่ไหมทับอาทิตย์ตรงนี้นะฮะในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะฮะตัวราหูเองนะราหูตัวนี้นะมาโดนอาทิตย์ตรงนี้ นะมาโดนอาทิตย์ตรงนี้ราคาเป็นยังไงราคาก็ลงสิครับปี สองพันยี่สิบสอง เห็นไหมฮะ แล้วหลังจากนั้นมาเนี่ยมันมีดาวพฤหัสเข้านะในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก เนี่ยดาวพฤหัสเข้ามานะเป็นช่วงประคับประคองเราต้องรอเหตุการณ์ที่จะเกิดขึ้น หลังจากนี้คือวันที่ สิบเจ็ด ตุลาหกหกนะฮะเลขแปดตรงนี้หรือราหูจะย้ายออกจากราศีเมษ นะซึ่งอันนี้เป็นเรื่องที่เรารับรู้กันนะในทั่วทุกสาธิตนะในข่าวสารบ้านเมืองเนี่ยไม่ใช่สิ่งที่ผมกำหนดช่วงเวลาหรือเมคขึ้นมาเองนะเป็นตามปฏิทินระบบสุริยาต ราหูจะย้ายออกจากราศีเมษเนี่ยวันที่ สิบเจ็ด ตุลาหกหกนะ แล้วย้ายออกไปอยู่ราศีมีนเนี่ยจะเหลือดาวพฤหัส ฉะนั้นหลังจากนี้มาเนี่ยนะฮะเหตุการณ์ในช่วงเอ่อที่เขาเรียกว่า P bull เนี่ยจะกลายเป็น First Bull นี่คือ First Bull นะ หลายคนเนี่ยนะฮะไปเห็นการวันที่ในการพิจารณา spot Bitcoin ของ BlackRock เนี่ยตรงกับวันที่ สิบเจ็ด ตุลาพอดีเลย บางคนก็เอามาแชร์กันนะนะว่าการพิจารณาใบอนุญาตนะฮะ spot Bitcoin ให้กับ BlackRock นั้นเนี่ยจะเริ่มต้นหรือสิ้นสุดเนี่ยในช่วงตุลาพอดี ก็สอดคล้องนะฮะที่ราหูจะย้ายในช่วง สิบเจ็ด ตุลาหกหก ออกจากนะความผิดหวังคาดหวังของ Bitcoin เนี่ยออกไป นะจาก สิบเจ็ด ตุลาหกหก จะเหลือดาวพฤหัสซึ่งเป็นดาวศุภเคราะห์ในฝ่ายดีเนี่ยเล็งอาทิตย์นะอ่าอยู่อย่างนี้ไปจนถึง สามสิบ เมษายน หกเจ็ด ก็จะคาบเกี่ยวในปี สองพันยี่สิบสี่ ซึ่งเป็น First Bull เห็นไหมฮะ First Bull หลังจากนั้นมาในปี สองพัน หกสิบแปด เกิดอะไรขึ้นฮะราหูตัวนี้จะมาเล็งเสาอีกครั้งหนึ่งซึ่งเคยเกิดขึ้นมาแล้วครั้งหนึ่งในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า เข้าปี สองพันห้าร้อยหกสิบ เห็นไหมฮะฉะนั้นในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า เข้าปี สองพันห้าร้อยหกสิบ เนี่ยถ้าเราดูก็คืออ่าครั้งที่นะฮะที่เกิดขึ้นก็ปี สองพันสิบหก ถึง สองพันสิบเจ็ด เห็นไหมฮะนี่ สิบหก สิบเจ็ด นะอ่าปี ห้าเก้า ถึง หกสิบ นะนี่ราคามันขึ้นอย่างนี้ฉะนั้นแล้วเนี่ยการขึ้นทั้งสองครั้งเนี่ยครั้งนี้และครั้งนี้เนี่ยขึ้นจากราหูกับเสานะขึ้นกับจากราหูกับเสาช่วงนี้เนี่ยนะจะเป็นช่วงดาวพฤหัสสองช่วงนี้นะดาวพฤหัสเข้าราคาขึ้นใช่ไหมฮะแล้วก็ขึ้นต่อเนื่องไปนะอาจจะมีหักหัวลงอยู่บ้างนะฮะ อันนี้เพราะว่ามันจะมีการหักหัวทำกำไรกันไปเรื่อยนะถ้าเราสังเกตดูนะ ไอ้ช่วงนี้ไม่นับนะเพราะว่ามันเป็นช่วงโควิดอันนั้นเพราะว่ามันมีราหูเข้าในดวงโลกนะฮะอันนี้ตัดทิ้งไปแต่ปัญหาสำคัญที่สุดก็คือในปี สองพันยี่สิบห้า เนี่ยจะเป็นปีที่ราหูตัวนี้นะฮะคือราหูตัวนี้เลขแปดตัวนี้โคจรมาอยู่ในราศีกุมแล้วเล็งตัวเสาตัวนี้ อ่าแล้วเล็งตัวเสาตัวนี้นะฮะก็จะให้ผลดีนะให้ผลดีในลักษณะคล้ายๆกันในปี สองพันสิบหก เข้า สองพันสิบเจ็ด นะนี่ก็ถือว่าเป็นการเอาสถิตินะสถิติในอดีตการขึ้นการลงเนี่ยถ้าเราดูจากกราฟนะที่เป็นแพทเทิร์นในลักษณะแบบนี้เนี่ยมาเปรียบเทียบกับการโคจรของการ ของดวงดาวนะในวิชาโหราศาสตร์หรือการพยากรณ์เนี่ยมันจะสอดคล้องค่อนข้าง อยู่ในในในช่วงเวลาเดียวกัน ฉะนั้นเราก็ใช้ทิศทางในการพยากรณ์ได้ว่าจะไปต่อหรือพอแค่นี้ได้ใช่ไหมฮะเพราะมันสอดคล้องกันในช่วงปี สองพันยี่สิบสี่ เข้าปี สองพันยี่สิบห้า อันนี้ก็เป็นการคาดการณ์ราคาของ Bitcoin โดยใช้ทั้งกราฟสถิติในอดีตนะและกราฟ การพยากรณ์ทางโหราศาสตร์มาประกอบกันนะฮะเพื่อจะได้พิจารณา ในการลงทุนนะว่าจะ แต่อย่างไรเสียเนี่ยนะฮะทุกคนเนี่ยในการลงทุนไม่ว่าจะเป็นลงทุนอะไรฮะ นะจะเป็นหุ้นนะจะเป็นคริปโตเนี่ยคุณต้องใช้เงินนะที่เสียได้จริงๆเพราะอะไรเพราะว่าเราไม่รู้หรอกว่าในอนาคตนะดวงท่านเนี่ยจะมีวิกฤตการณ์ทางการเงินหรือไม่มันไม่ใช่วิกฤตการณ์เงินของโลกนะวิกฤตการณ์ทางการเงินเพราะวิกฤตการณ์ทางการเงินเนี่ยจะเกิดขึ้นเนี่ยหลังจากพระเสาร์เนี่ยจะไปอยู่ราศีมีนนะ คุณต้องระวังนะฮะในช่วงวันที่สิบสาม นะฮะกพหกเก้าไปจนถึงสิบสองเมษายนเจ็ดหนึ่งเนี่ย เอ่อถ้าถอยหลังไปเมื่อสามสิบปีที่แล้วเนี่ยนะเคยเกิดวิกฤตต้มยำกุ้งในช่วงนั้น นะก็คือตัวพระเสาร์เองเนี่ยเข้าไปราศีมีน นะฮะไปทับศุกร์ในดวงของประเทศไทยเสร็จแล้วเนี่ยเกิดวิกฤตต้มยำกุ้งในปี สองพันห้าร้อยสี่สิบนะเข้า สี่สิบเอ็ด หลังจากนั้นดาวพฤหัสมาโดนอาทิตย์นะฮะซึ่งดาวพฤหัสก็จะโคจรมาอยู่ราศีตุลเนี่ย ในอีกสามปีข้างหน้านั้นก็อาจจะกู้คืนกลับเข้ามาได้ฉะนั้นเนี่ยในช่วงปีห้าสี่นะพระเสาร์เองเนี่ยเล็งศุกร์อยู่ในราศีมีนทำให้เกิดน้ำท่วมปีห้าสี่ซึ่งเป็นน้ำท่วมใหญ่ เป็นเหตุการณ์ใกล้เคียงกันนะแต่ไม่เสียหายเท่ากันฉะนั้นแล้วเนี่ยเราก็ต้องวางแผนหน่อยเพราะอะไรเพราะว่าหลังจากนี้อีกสองปีครึ่งก็คือปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า เข้าปี สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบ เนี่ยเราต้องวางแผนในเรื่องการเงินนะผมถึงบอกว่าเออพยายามใช้เงินที่เสียได้หรือถ้าเกิดจะทำกำไรระยะสั้นเนี่ยก็ควรเอามาก่อนนะในช่วงก่อนวันที่เอ่อสิบสามกพหกเก้านะเพื่อความไม่ประมาทนะบางทีเราต้องหาจุดทำกำไรที่พอใจเราพอใจราคาที่เท่าไหร่เราก็ดึงดึงเงินตัวนั้นกลับมาก่อนมันอาจจะเกิดวิกฤตสหรัฐไครซิสก็ได้นะฮะเพราะว่าตอนนี้ภาวะเงินเฟ้อเนี่ยมันสูงมาก เราไม่รู้ว่าในอนาคตเนี่ยมันจะมีวิกฤตการณ์ทางการเงินอะไรที่มีผลกระทบแต่ประเทศไทยเองคงไม่มี ปัญหานะน่าจะเป็นปัญหาภายนอกประเทศมากกว่า เพราะดาวมฤตยูเองซึ่งเป็นดาวต่างประเทศเนี่ยไปอยู่ในภพของดาวการเงิน ฉะนั้นความสัมพันธ์ในเรื่องการเงินเนี่ยก็จะไปยุ่งกันอยู่ในเรือน การเงิน เพราะดาวมฤตยูเป็นเหตุนะ ดังนั้นแล้วเนี่ยเงินบางทีมันอาจจะถูกโจมตีนะพวกไซเบอร์ พวกแฮกเกอร์อะไรเงี้ยอาจจะโจมตีเรื่อง ซี บี ดี ซี หรืออะไรที่ทำให้เกิดวิกฤตทางการเงินก็ได้ ใครจะไปรู้นะตอนนั้นเสาร์ทับศุกร์ด้วยเนาะอันนี้ก็ต้องระมัดระวังเพราะมันไม่ใช่ระบบเงิน fiat เงิน fiat เนี่ยมันโจมตียังไงมันต้องเผาแบงก์เหรอนะแต่ถ้าเกิดมันเป็นคริปโตเนี่ยหรือมันเป็น ซี บี ดี ซี หรือบล็อกเชนเนี่ยเราก็ไม่รู้ว่าอนาคตมันจะมีคอมพิวเตอร์ควอนตัมที่จะสามารถโจมตีระบบได้หรือไม่นะฮะก็จะเป็นหลังวันที่ สิบสาม กพหกเก้า ฉะนั้นการวางแผนของเราเนี่ยก็ควรทำกำไรก่อนวันที่ สิบสาม กพหกเก้า นะนี่ก็ฝากไว้สำหรับคลิปในวันนี้